สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ทุกที่ทุกที่นะ ใช่ ประเทศเพื่อนบ้านนะสหรัฐ เมืองสหรัฐเนาะ นะคะ สวัสดีทุกที่ทุกคนเนาะ เออ เออวันนี้จะเอามาให้เบิ่งนะ ทั้งหมดห้าเล่มนะคะ ทั้งหมดห้าเล่มจะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า แล้วก็เหล็กแหนบนะคะลูกค้า เอส ยู พี เก้า แล้วก็เหล็กแหนบนะคะ งานตีร้อนขึ้นรูปนะคะช่วงนั้นตามสุดของช่างนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าช่วงอัน จะถึงวันเกิดเดี๋ยวจุงจะจัดโปรอยู่ แต่จะไม่บอกว่าเล่มแบบไหนเด้อ ส่วนลงแบบแพงๆแน่แล้วก็เอามาลงแบบฟุบให้ให้ลูกค้าเลย อาจจะบอกให้ตรงกับวันเกิดพอดีเป๊ะ อาจจะก่อนนะคะเดือนหน้านะคะ มามาเลยดีกว่า มาเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มนี้สวย บางบางคนก็ยังบ่เห็นนะคะมาเห็นบ่เห็นคลิปจุ่มนะ อ่ะเบิ่งคลิปใบมีใบมีดสวย นะคะ ดูไม้พยุงนะคะลายไม้ก็สวย นะคะ ฟุบ ดูกริบใบมีดนะคะ ดูงานกริบใบมีดก่อนนะ ฟุบ นะคะ สวยงามมาก ตอนนี้ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาเจ็ดมิลนะคะ เจ็ดบกเหมือนกัน งานแต่ละงานไม่ใช่ดูแค่ขนาดเด้อนะคะเด้อ เจ็ดมิลอันหกครึ่งเจ็ดมิลอะไร ถ้าเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า ถ้า เอส ยู พี เก้า มันจะเป็นค่อนข้างที่จะหนาแน่นะคะ นะคะ งานแต่ละงานไม่ใช่ว่าตามขนาด นิ้วนะมันขึ้นอยู่กับ รายละเอียดของงานแล้วก็ทรงแบบงานนะคะ ลูกค้าราคาเด้อ นะคะ เล่มนี้กระเบื้องการกรีดเนาะ นะ คมมีดใบมีดนะคะ งานมือนะคะ เล่มนี้นะคะหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะไม่มีฝัก มาเล่มที่สอง ที่สองจะเป็น เหล็กแหนบนะคะ เป็นบูวี่เหล็กแหนบนะคะร่องเลือดแล้วก็ทำสัญญานะคะตรงนี้นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะรังผึ้ง มันจะย้อนเสียเนาะฝนตก เดี๋ยวตกตกหยุดหยุดความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ กว้างจะอยู่ที่ กว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ สันหนาตรงนี้จะอยู่ที่ห้ามิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ไม่มีฝักนะคะ นะคะไม่มีฝัก นะคะ หนึ่งสองเก้าศูนย์นะคะเล่มที่สอง เล่มที่สาม จะเป็นมาเชเต้นะคะ มาเชเต้ทิ้งผิวไฟนะคะรังผึ้งด้ามพยุงนะคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะสันหนา สันหนาตัวนี้จะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้าจุด สี่ ไม่มีฝักนะคะหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะคะรวมส่งไปทางเพื่อนหนึ่งร้อย มาเล่มนี้ทีนี้ เป็นอินเน็บนะคะลองเหน็บ ทิ้งผิวไฟนะคะปลายแหลมนะคะ เรียวปลายนะคะ สันตรงคมตรงนะคะชุดมัน พยุงนะคะ ลายสวย นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดนิ้วนะคะ สิบเอ็ดนิ้วนะคะ กว้างนะคะกว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะสันหนา สันหนาหกมิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้าจุด เจ็ด นะคะ ไม่มีฝักนะคะเล่มเล่มนี้นะคะไม่มีฝัก คลิปนี้ไม่มีฝักเลยนะคะหนึ่งสองเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพื่อนหนึ่งร้อย ลูกค้าคนใดก็มากก็ซื้อคนใดบ่มากก็พัดพลาดไป ถ้าราคามันถูกก็ซื้อกับ มาตรฐานว่าคือการจุกของโฮโย นะคะ นักเรียนคีย์บอร์ดก็มีเยอะ ลองซื้อเราไปเปรียบเทียบเบิ่งแค่นั้นแหละพวกจุ่มบริวารอย่างดอกนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะเล่มนี้นะคะ สันหนาจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะ กว้างสุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ด้ามห้านิ้วนะคะ ไม่มีฝักนะคะ แปดเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพื่อนหนึ่งร้อยนะคะสินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนแกะสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจุ๋มมีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย